อนิเมะรีวิวตำรากอริล่า สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอลิล่าอยู่กับผมพีนิกคนนี้คนเดิมเช่นเคยสำหรับคลิปนี้เราจะมารีวิวอนิเมะกันเหมือนเดิมครับ ซึ่งทีมการรีวิวครั้งนี้ เราจะยึดติดกับน้องชิโอริเป็นหลัก อ่ะ หลายๆใครงง หลายๆคนคงจะงง หลายๆใครว่าหลายๆคนคงจะงงว่าน้องชิโอริคือใคร น้องชิโอริคือตัวละครที่จะเข้ามาใหม่ในเกม Genshin Impact ซึ่งเป็นเกมที่ทางช่องของเรานำเสนอเป็นคลิปหลักณปัจจุบันนี้ เดี๋ยวเราไปดูทีมวิดีโอของตัวละครสักนิดนึงก่อนนะครับ
俺の話を聞いてるか？
ตรงจุดนี้แหละครับ ตรงจุดนี้แหละครับ น้องชิโอริในเกม Genshin Impact ทำอาชีพเป็นดีไซเนอร์ นักออกแบบเสื้อผ้าหรือช่างตัดเย็บเสื้อผ้า ซึ่งเราจะมาโยงกับอนิเมะแนวนี้เหมือนกัน เท่าที่ผมเคยดูมามันก็มีอยู่เพียงแค่ 2 เรื่อง ซึ่งก็เป็น 2 เรื่อง 2 อารมณ์ บอกตามตรงประทับใจทั้งคู่ เอาเป็นว่าไม่เกริ่นนำไปมากกว่านี้เราไปรีวิวกันเลยดีกว่าครับ เรื่องที่หนึ่งหนึ่งในอนิเมะสาย romantic comedy ที่สายเสพเมะตัวยงต้องรู้จัก เมื่อพระเอกของเรามีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นช่างทำตุ๊กตามืออาชีพ และด้วยความฝันของตัวเองทำให้ผลลัพธ์จากการฝึกฝนอย่างหนักกลับทำให้เขาแทบจะไม่มีเพื่อนเลยแม้แต่คนเดียว แต่แล้ววังวนที่ว่านี้มันก็มีสีสันเพิ่มมากขึ้น เมื่อพระเอกของเราได้พบเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้หญิงที่สวยมีความมั่นใจและมีความเป็นตัวเองสูงมาก ได้พบเจอในห้องตัดเย็บเสื้อผ้า แล้วปรากฏว่า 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 เอาเป็นว่าไม่ spoil เพื่อใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้ดูเมะเรื่องนี้เดี๋ยวมันจะไม่สนุกเอาครับ จากวังวนที่เคยพุ่งกลับบ้านฝึกวาดหน้าตุ๊กตา พร้อมตัดชุดให้กับตุ๊กตาตัวนั้น กลับได้ทำสิ่งเหล่านี้ให้กับคุณมารินจัง เพื่อนสาวแสนสวยที่ชอบการคอสเพลย์เป็นชีวิตจิตใจ และก็เป็นเพื่อนสาวคนแรกที่ยอมรับความเป็นเขา เขาในฐานะช่างทำตุ๊กตาคนหนึ่งครับสำหรับหนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์เป็นอนิเมะที่ทำให้เราได้เห็นมุมมองบางส่วนของนักคอสเพลย์เทคนิคต่างๆ ในการแต่งหน้าการตัดเย็บเสื้อผ้ารวมไปถึงการถ่ายรูปการเลือก location เฮ้ยการตัดเย็บเสื้อผ้าให้เหมือนกับอนิเมะหรือตัวละครในเกม มันไม่ง่ายเลยนะ ซึ่งเรื่องนี้ก็สื่อออกมาได้ romantic comedy มาก จัดได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่คุณไม่ควรพลาดอีกหนึ่งเรื่องเลยครับ ผมยอมรับครับว่าผมเคยมองผ่านอนิเมะเรื่องนี้ แต่เมื่อผมลองเปิดใจลองดูถักทอฝันสู่รันเวย์สามารถพูดได้คำเดียวเลยว่าประทับใจมาก ถักทอฝันสู่รันเวย์หรือ Runway de Warate เป็นอนิเมะแนวดราม่าสร้างแรงบันดาลใจ เรื่องราวมันจะเป็นแบบการเล่าเรื่องย้อนกลับไป ของพระเอกที่เป็นดีไซเนอร์และนางเอกที่เป็นแฟชั่นโชว์กว่าที่พวกเขาพวกนางจะมายืนอยู่บนตรงจุดนี้ได้ กว่าที่จะมีชื่อเสียงระดับโลกแบบนี้ได้ต้องผ่านอะไรมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ด้านการเงินของพระเอก หรือพันธุกรรมไม่เอื้ออำนวยต่อการเป็นแฟชั่นโชว์ของนางเอกซึ่งพวกเขาพวกนางต้องก้าวผ่านอุปสรรคทั้งหลายเหล่านี้ ผมยอมรับครับว่าสำหรับอนิเมะเรื่องนี้ ผมไม่รู้จะอธิบายความประทับใจในการดูครั้งแรกของผมยังไงดี นอกเหนือจากคำว่าประทับใจ เป็นอนิเมะเรื่องหนึ่งที่ผมดูจบแล้วรู้สึกว่ามีแรงในการดำเนินชีวิตต่อไป และเป็นอนิเมะเรื่องหนึ่งที่เราไม่จำเป็นต้องลุ้นมากจนใจเสีย เพราะมันเป็นการเล่าประสบการณ์ที่ผ่านมาของพระนางในเรื่องนี้ครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองดูผมอยากให้ลองดูนะครับ มันอาจจะมีบางช่วงที่มีความดราม่าอยู่บ้าง แต่มันไม่ถึงขั้นตับแตกนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ 2 เรื่องที่ผมนำเสนอไป เรื่องแรกมันจะเป็นออกแนว comedy ส่วนเรื่องที่ 2 จะออกแนวดราม่าเล็กน้อยแต่ไม่ถึงขั้นตับแตกนะครับ เนื้อเรื่องดีทั้งคู่โดยเฉพาะเรื่องที่ 2 ผมประทับใจมาก หรือถ้าเกิดคุณรู้จักอนิเมะแนวตัดเย็บเสื้อผ้าหรือทีมดีไซเนอร์ที่นอกเหนือจาก 2 เรื่องนี้หรืออารมณ์ประมาณเรื่องที่ 2 ก็สามารถเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ อยากจะแชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมหรือติชมอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเลี้ยงกาแฟพี่นิกสักแก้วหนึ่งสามารถสนับสนุนกันได้ที่ปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks แต่เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่องนี้ ผมก็ซึ้งใจมากมายแล้วครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.